สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม อ่าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับ แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปนะครับใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวที่สองนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ไม่อั้นไม่สปีด ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิก ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิก ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ตัวนี้จะเป็นโทรฟรีนะครับ เราสามารถรับโทรฟรีได้แล้วก็เน็ตนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดแปด สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตหรือว่ารหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับจำนวนทั้งสิ้น แปด ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกสมัครกันดูได้เลยนะครับ ก็สมัครให้หมดเลยนะครับ ทั้ง แปด ตัวนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Chatchawan Style เวอร์ชันสอง กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ